บ้านห้วยทราย หมู่ที่ แปด ตำบลแม่ปั๋ง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่
บ้านห้วยทรายเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ ที่ได้มีการน้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต เพื่อการพัฒนาตนเอง ครัวเรือน และชุมชน วันนี้ดิฉันจะพาทุกๆท่านไปเยี่ยมชมบ้านห้วยทรายกันค่ะ เราจะไปดูกันว่าชาวบ้านที่นี่มีวิถีชีวิตความเป็นอยู่อย่างไร จุดเด่นของที่นี่มีอะไรบ้าง และที่สำคัญหลังจากการพัฒนาเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบแล้ว ชาวบ้านที่นี่มีความเป็นอยู่เป็นอย่างไร และมีการพัฒนาหมู่บ้านไปในทิศทางใดบ้าง ดิฉันว่าอย่ารอช้ารีบตามมาเลยค่ะ
บ้านห้วยทรายมีจุดแข็งก็คือ ชาวบ้านมีความร่วมมือร่วมใจ มีความสามัคคี มีความพร้อมในการพัฒนาตนเอง และรับมือกับการเปลี่ยนแปลง ปรับตัวได้อย่างเหมาะสม จึงถือได้ว่าทรัพยากรมนุษย์มีความสำคัญในการพัฒนา และบ้านห้วยทรายก็ได้เข้าร่วมโครงการริเริ่มสร้างสรรค์ของจังหวัดเชียงใหม่ ซี ดี ดี เชียงใหม่ Retro to Beyond หรือสังคมเกื้อกูล ชุมชนเข้มแข็ง ก้าวสู่ เอ อี ซี
ครับหมู่บ้านห้วยทรายนะครับของเราเป็นหมู่บ้านที่มีขนาดกลางนะครับ อยู่ในเขตชนบท ชาวบ้านส่วนใหญ่นะครับดำเนินชีวิตตามแนวทางของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอยู่แล้วนะครับ จึงเป็นต้นทุนที่ดีนะครับในการพัฒนาหมู่บ้านให้เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบนะครับ ได้การส่งเสริมนะครับจากสำนักงานพัฒนาชุมชนของอำเภอพร้าวนะครับ ที่เข้ามาส่งเสริม และก็สนับสนุนการพัฒนาหมู่บ้านนะครับ มีกิจกรรมต่างๆนะครับ คือการ ให้ความรู้แก่ชาวบ้านทั่วไปและก็เกิดประโยชน์ที่แท้จริงนะ
Hello, my name is Prashant Jakio. Today I will guide you through the village of Huai Sai. Ban Huai Sai is a model sufficient economy agriculture. Come on, let's go see what, how they do it. การทำปุ๋ยจุลินทรีย์ชีวภาพ ครัวเรือนต้นแบบ นี่น้องเอ๊ะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อ่า อันนี้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ตัวสีแดงๆนี่ที่เราเห็นคือหัวเชื้อ พี เอส บี ตัวนี้จะเป็นฮอร์โมนไข่ เอาพ่นลำไยช่วงเป็นใบเป็นหน่วยได้หมด พ่นลงดินก็ได้เจ้า ตัวนี้จะเป็นน้ำขี้หมู ตัวนี้เป็นอ่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียว
การผลิตผลลำไยนอกฤดูไปถามพูดไว้เลยว่าเอาเนี่ยจะได้ครับ การผลิตเอาสูตรเอาเอาสูตรอย่างมาครับ
ครับ แต่เดิมทีนะ เนาะเมื่อ ปลายปีของ ห้าเจ็ด เนาะ
ครับ
พอห้าแปดขึ้นมา ลำไยนี่มันก็เริ่มมันโทรมนะครับ พอพ่อหลวงเขาเปิ้นเปิ้นมีโครงการของอย่างหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงเนาะ เปิ้นไปอบรม <coughs> ไปอบรมทำน้ำหมักกันมา ผมก็ ไปพอพ่อหลวงพอพอเจ้าบ้านเปิ้นไปอบรมกันปิ้งมาละหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนี่เปิ้นก็ทำน้ำหมักกัน ผมก็เลยไปขอ จากพ่อหลวง
ไว้เป็น ทำอาหารในครัวเรือนนะครับเนาะ ล่าล่าสามฟองที่สามเออสามฟองที่สองนี่คือเราจะไว้ขายไว้ซื้ออาหารคือไม่ไกลนะครับ คือล่าสามฟองหลังนี่คือจะเราจะขายเหมือนกันแต่เราเก็บไว้ซื้อแม่พันธุ์ซึ่งมันเป็นแม่พันธุ์ที่จะสืบทอดต่อไปครับ
ครับนี่คือฐานเลี้ยงรู้เลี้ยงป่านิลครับเพิ่มรายได้ คือชาวบ้านครับนี่ไอ้หนึ่งครับเราจะมาถามไอ้หนึ่งว่าเลี้ยงจะได้ครับ
เลี้ยงแบบวิธีธรรมชาติครับ โดยการใจฟางข้าวนะครับ แล้วก็ ไอ้ใจมูลสัตว์ครับโรยเป็นชั้นชั้นแล้วก็ มักไว้ครับ แล้วก็ ใจจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ ใส่ในบ่อตัวเพื่อมาบัดน้ำเสียนะครับ แล้วก็ อ่ะใจอาหารเม็ดสำเร็จรูปเสริมตัวครับ เป็นอาหารสมทบนะครับ
แล้วที่ไอ้หนึ่งว่าอย่างเอาเอาเอาฟางเข้าใส่เนี่ยเอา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 แจ้ในน้ำเลยครับ
ครับผมเอาแจในน้ำนะครับ
แล้วก็เอาอาหารใส่ใส่ตรงบนครับ
แล้วก็เอาเป็นมูลไก่ครับทำเป็นชั้นๆครับเป็นการสร้างอาหารธรรมชาติครับ
แล้วเพิ่มรายได้คือว่าคือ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 ว่าอยู่พอเพียง ได้เนาะ
ครับพออยู่ได้อยู่ครับ
แล้วถ้าเวลาเขาจะเอาไปขายครับเพิ่นเขาไปขายจะได้ครับ
อ๋อผมจะใส่กระชังไว้นะครับ แล้วก็จะมี ลูกค้าก็จะมาซื้อตรงนี้ครับ
ลูกค้ามาซื้อมามาซื้อ กลุ่มออมทรัพย์ เพื่อการผลิตบ้านห้วยทรายนะครับ เราก็จะมาถาม กลุ่มออมทรัพย์ว่าการจัดตั้งกลุ่มจะเป็นอย่างไรครับ เมื่อคืนเมื่อใด
อ๋อกลุ่มออมทรัพย์นี่ตั้งขึ้น เมื่อ เดือนกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองเจ้าตามแผนงานอันแผนงานพัฒนาชุมชนนะเจ้า อ่าตอนแรกมีสมาชิกอยู่ เจ็ดสิบห้าราย มีเงินอยู่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะเจ้า ปัจจุบันนี้มีสมาชิกอยู่ สองร้อยสิบสอง ราย และมีเงินออมอยู่ประมาณสามล้านเก้าแสนบาทเจ้า
แล้ว แล้วก็แล้วก็ การจัดตั้งนี่มันมันยุ่งยากขั้นแรกก่อนแรกยุ่งยาก
ตอนแรกๆก็มีปัญหานะเจ้ายังบางสมาชิกบางคนก็บ่มั่นใจเอ๊ะกรรมการมันจะเอาสตางค์เขาไปหายก็หา เวลาเขาจะลาออกเขาจะได้คืนก็หา หรือว่าอันเปิดจะเอาสตางค์เขาไปเนี่ยได้หายเจ้า
ครับ
เพราะว่าเขาดำเนินการมาได้สักสองสามปี สมาชิกก็มีความมั่นใจก็มีคนอื่นดีเปิดยังไม่ได้เข้าก็เข้ามารวมแม่เจ้า
My name is Michael Schaefer. I'm the founder and director of the Warm Heart Foundation in Huai Sai, Amphoe Phrao. Warm Heart is a Thai foundation.
ครับสวัสดีสวัสดีครับ นี่อาจารย์เชฟเฟอร์นะครับผู้ก่อตั้งมูลนิธิอุ่นใจที่อยู่บ้านห้วยทรายครับแล้วก็เป็นผู้บริหารใหญ่ของมูลนิธิครับ เราตั้งอยู่ที่บ้านห้วยทรายเรามูลนิธิของเราเป็นมูลนิธิของ ของป๊อกของคนอำเภอพร้าวไม่ใช่ของฝรั่ง
Warm Heart is a community-based community development organization.
แต่มูลนิธิของเราเป็นมูลนิธิที่ว่า พยายามที่จะ สร้างบทบาทให้ให้คนชุมชน ช่วยเหลือชุมชน และเกี่ยวกับการศึกษา
จากการได้เยี่ยมชมหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบบ้านห้วยทราย จะเห็นได้ว่า การดำเนินงานหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ ตามแนวทางของกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย ได้สอดคล้องกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้าน และผนวกกับความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของคนในชุมชน จึงก่อให้เกิดประโยชน์สุขในชุมชน และเกิดการพัฒนาแบบยั่งยืนอย่างแท้จริง